รับรีวิวสินค้าก็ต้องเสียภาษีนะแม้ว่าเราจะทำแบบบุคคลธรรมดาหรือแบบเราก็ไม่ได้ดังอะไรหรอก
ค่ะ อืม
แต่ว่าก็บังเอิญมีคนมาจ้างให้รีวิวสินค้า
ค่ะ
ก็ต้องเสียภาษีนะคะ
ค่ะ อื ม
อ่า ทีนี้พอต้องเสียภาษีเนี่ย เขาจัดสรรพากรเขาจัดให้รายได้ประเภทนี้นะคะ รายได้จากการรีวิวสินค้าเนี่ยเป็น
ค่ะ
สี่สิบ วงเล็บสอง
อืม
สี่สิบ วงเล็บสอง ก็คือเหมือนกับรับทำงานให้ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของฟรีแลนซ์ค่ะ ฟรีแลนซ์ทั่วไปนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาเสียภาษียังไง เขาก็เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นแหละค่ะ
อืม อืม
แล้วหักค่าใช้จ่ายได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า
อ๋อห้าสิบ
ทั้งปีไม่เกิน หนึ่งแสน
อืม
อ่า ทีนี้ใครที่รีวิวแล้วมีรายได้ค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องหนักหน่อยนะคะ กับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่ามีวิธีลดภาษีอื่นๆไหม แน่นอนนอกจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเรายังสามารถวางแผนสิทธิ์ลดหย่อนได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถติดตามเรื่องสิทธิ์ลดหย่อนที่เราใช้ได้ที่เพจอาจารย์มุกได้เลยนะ หรือว่าเราจะหาจากที่เว็บของกรมสรรพากรก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
หรือใครที่แบบว่ารีวิวจนแบบว่าโอ้โหเติบโตมากนะคะ
ค่ะ
ทำกันเป็นทีมงานมีสำนักงานเป็นกิจจลักษณะนะ
ค่ะ
ก็สามารถเสียภาษีตามค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงได้
อ๋อ ใช้ค่าใช้จ่ายจริงก็ได้
แต่ต้องมีการทำบัญชีแล้วต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเรามีการจ้างทีมงานจริงๆ
อืม
โดยมีการจ่ายค่าจ้าง
ค่ะ
มีหลักฐานการจ่ายนะคะ
ค่ะ
มีการจัดตั้งเป็นสำนักงาน มีการจดทะเบียนเป็น เป็นเหมือนทะเบียนพาณิชย์ว่าเราเปิดธุรกิจเพื่อทำในลักษณะนี้
อืม
อ่า
อืม ค่ะ
ถึงจะใช้สิทธิ์หักค่าใช้จ่ายตามจริงได้นะคะ
อืม